안녕하세요 พบกับ channel ซังรังแฮโย เค้กกินหัวนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งเราอัดคลิปช้าขออภัยด้วยนะ พอดี เราเพิ่งตื่นตอนตีหนึ่ง แล้วก็ทำ quest รายวันในเกม Andon ตอนตีหนึ่ง วันนี้จะรีบทำ quest ตอน 10 โมงให้เสร็จทีเดียวเลยแบบ จะได้แบบ มีเวลาอัดคลิปยาวอะไรอย่างนี้แบบไม่ต้องเข้าเกมหลายหลายหลายรอบ แต่ที่เราไม่เล่นมาเล่นเราอันนี้แบบนี้เราเล่นไปแล้วใช่ไหมเราจะมาเล่นแบบ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ก่อสร้างธนาคารเหรอ เราหาแมปแป๊บเราไปเจอแมปนี้มา โรงหนัง ไทคูน ไม่เหมือนโรงหนังที่เราสร้างก่อนหน้านั้นนะ เราคนละแมปกันเลยนะ คนละแมปคนละแนวกันเลยเดี๋ยวขอดูก่อนว่า ลืมบอกไปว่าเกม Roblox อ่ะมันแปลภาษาไทยแล้วเด้อ แปลโคตรดีอ่ะ อุ้ยดีงามพระรามแปดขอเป็นเสียงในเกมแป๊บ ดูการแปลภาษาไทยดีโคตรดีเลยอ่ะ เฮ้ย คือดีอ่ะ มันคล้ายไอ้ต้นไม้ปะ คล้ายๆไอ้ต้นผลไม้อะไรนั่นแหละแต่เป็นป๊อปคอร์น เฮ้ยคือดีอะแปลภาษาไทยสุดยอด ชอบชอบชอบ มีรสอะไรบ้าง ข้าวโพดเนยก็มีเอาข้าวโพด เข้าไปก่อน โอ้มีแต่ข้าวโพด โอเคแล้วเก็บเร็วยังไงก่อน จะให้มันเก็บเร็วอ่ะขี้เกียจไอ้นี่ อุ้ย มีแบบมีปลากัวด้วยแฮะ อุ้ย มีปลากัวด้วยนะคุณดู เราไปง่ายก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปยาก เราไปง่ายเราค่อยไปยาก เฮ้ย มีปลากัวด้วยแฮะ เออ ปลากัว มีปลากัวด้วยแฮะ เฮ้ย แจ๋ว ยากอยู่ใกล้ๆ เอ้า เฮ้ย ใจเย็น ยาก ยากขนาดไหนกันเชียว ยากขนาดไหนกันเชียว เอ้ย ยากแค่ไหนกันเชียวเราขอปรากฏตรงนี้แป๊บ โอเค ปรากฏได้แล้ว มันยาก ขนาดไหนล่ะ โอ้ ไม่เห็นยากเลย ป๊อปคอร์น เอ๊ะ เอ๊ะ ปลากัวไม่เห็นยากง่าย ไม่เห็นยากเลย อันไหนมัน อ๋อ มันมีเวลาบอกด้วยแฮะ เนี่ยมีเวลาบอกด้วยอะ เดี๋ยวรอเวลาหมดแป๊บ เราไปเจอแมปหนึ่งแบบเป็นแมป ผีปั๊มน้ำมันแต่ไม่ใช่แมปที่เราเล่น อันนั้นนะ แบบใหม่ล่าสุด นี่ เราว่าซื้อ หนึ่ง เออ อุ้ย อร่อยนะรสเนย เอ๊ะไม่ รสที่อร่อยที่สุดคือรสเค็มอะ รสใส่รสป๊อปคอร์นรสเค็มอะ อร่อย อร่อยมาก รสเค็มอร่อยสุดๆ ไม่อร่อยได้ไงล่ะ รสเค็ม เนย ไม่เอาจะเอานี้ เก็บสะสมป๊อปคอร์นคูณสองป๊อปคอร์นใช้ Robux ซื้อนี่ ป๊อปคอร์นคั่ว เก็บให้หมด เพลงอะไร ร้องเพลงอะไรฟะ นี่รีบอัดนะ เวลารอเอาคลิปลงก็ 10 โมงก็เอา 10 โมงก็ไปเล่น เอ้ย ดาวน์โหลด 9 โมง ดาวน์โหลดเกม Android 9 โมง ถ้าถึง 10 โมงก็ไอ้นี่ มาแม่งทุกรส เอาแต่หิวเลยนะ รสเนย รสคาราเมล แล้วก็รสธรรมดาปะ อะไรอะ มีคนเข้ามาไหมหรอ ไม่มี เราก็อยู่กันสองคนนี่เพื่อน อือหือ เล่นแบบนี้ หาอะไรกินเลยนะฮะ ไม่ใช่เลยนะ ดูดิ น่ากินมากเลยอ่ะ อุ๊ยน่ากินอ่ะ ป๊อปคอร์น ไม่ได้กินป๊อปคอร์นมานานแล้วอ่ะ แล้วมันมีอาหารเมนูหนึ่งที่เราไม่ได้กินนานคืออะไรรู้ไหม ข้าวกันจี๊น ใครเป็นคนเหนือน่าจะรู้ดีเนาะ อร่อยมากเลยอะข้าวกันจี๊นอะ ไม่ได้กินนานแล้วว่า คิดถึงข้าวกันจี๊นไง เราก็ไม่พอนะคิดถึงข้าวซอยด้วยเพราะว่าอร่อยข้าวซอย โรงหนังที่นั่ง เอาจริงดิ เราไปดูของเพื่อนก่อนนะว่าเพื่อนเขาสร้างไปถึงไหน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอ ทุกคนเห็นอะไรนั่นไหม ดูเพื่อนสร้างดิ แล้วพอหันมาดูของเรากับของเพื่อน แตกต่าง มากเลย โอ้ my god เฮ้ เพื่อน หยุดหยุดหยุด ไอที่ อุ้ย เฮ้ย ไอที่บอกให้สร้าง มันมีประตูนี้ปะ นี่ไง นี่ไง ประตู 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 โลกอะไรวะเนี่ย โลกคู่ขนานเหรอ <laughs> แตกต่างกันสิ้นเชิงเลย ไปยากก่อนละกัน เอาง่ายอีกรอบหนึ่ง ยังไงล่ะ อ๋อ มันนับเวลาร่วมกัน โอเค ง่ายนะเวลาร่วมกัน อู้ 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 อันนี้แหละอร่อย เก็บไปเยอะๆนี่แหละอร่อย มีรถหนึ่งที่เล็งไว้อยู่ รถนี้ รถอะไรก่อน รถเหมือนกันปกติ อะไรอะ อือหือ โรงหนัง อ๋อ โรงหนัง พรม หน้าต่าง พรมค่ะ โอ้โห เยอะไปมุ้ย เยอะไปมุ้ย เยอะปุยมุ้ย เดี๋ยวค่ะ โอเค โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย